สองหนึ่งร้อยคนแล้วก็ฆาตกรหนึ่ง
โอ้โหนั่นมันแฮกละ
มันไม่มีชุดเหรอวะ
อ่าเอามีด
เหี้ยฮาร์ดโบยนะ
โปรอะไรวะ กูโหลดโปรไม่เป็นหรอก
ไม่เชื่อ
นี่ไงล่ะ กูซื่อสัตย์ไป
W
ไง
S F
ใส่ซื่อ
เอสแซด
เออ W S S S Z
ครบยังอ่ะ
กดแม่งเลย
เฮ้ยเหี้ยนาย
อันจิโร่ไอ้สัตว์ไอ้เยี่ยมฆ่าหักคอกูไอ้เหี้ย
ดูดิไม่ใส่แว่นแล้วเปรียบไป
อ้าวมึงตายเหรอ
ไม่
ไม่รอคนอื่นเลย
ตามตามเมื่อกี้เว้ยคือเมื่อกี้
เดี๋ยวไอ้ฮันไอ้หมูอ่ะ
กูกำลังเดินใช่ป่ะไล่เหี้ยหมูตามมากูก็สงสัยมันเว้ยแล้วพอมาเปิดไฟ
เข้าแล้ว
อ้าวฮันจิโร่ไม่
ใช่ป่ะ รู้แล้วพอเปิดไฟใช่ป่ะแล้ว
อ๋อ โอ้
มึงอ่ะไอหมู
ไอ้เหี้ยหมูเป็นไอ้หมูเป็นไอ้หมูเป็นไอ้หมูเป็น
เป็นพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยไอหมู ไม่ได้เป็น
ใครเป็นหว่า
กูไม่เชื่อ
กูกับไอ้เชียนิวไว้ใจกันได้
เกิน
กูดูจอเมื่อกี้
ไอ้กูตามไอ้นิวไปดีกว่า
ไอ้ไอ้แม่งเปิดโปหน้าเหี้ย
ไม่ได้โป
ระวังเป็น
ทำร้ายเพื่อนเหรอวะไอ้
<laughs>
ขยะสังคม
ไอ้ตาม
กูโหลดโปรมาเว้ยไม่ใช้เลยเนี่ย
เราก็ตามพระเจ้าไปก็อะ
เฮ้โบโบโบเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใครฆ่ากูขอให้คนนั้นโดนโหวต
แทส
โบโบเนี่ยนะโบ
โดดลาวา นี่ไง
ดูเนี่ยนะโอเคนะ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
โดดลงลาวา
เห็นไหมกูบอกเลย
เชี่ยละ
เฮ้ย สีดำตาย
อยู่ดีๆก็มีปัญหา
ไปเจอที่ห้องแอดมินอะ
บอกไอ้ไอ้เหี้ยเอาไอ้ไอ้เลย
ใคร
กูว่ากูไม่ได้โปรยเหี้ยอะไรอย่างอะไรเนี่ย
แต่ว่ากูตาม
ใครสีดำวะใคร love you
ทำไมลงรถยิ้มยิ้มวะ กูไม่เกี่ยวเพราะกูยังไม่ได้
เอ้ย
ฆ่าใคร
love you ใคร
เฮียนั่นเป็นเฮียนั่นเป็น
ไอ้
กูอยู่ตรงที่มันมีลาวาที่มันให้วัดอุณหภูมิอะ
เอานิวมึงแตกเหรอ
ก็กูไม่ได้ฆ่าใครเลยอ่ะ
มันมีอุณหภูมิอยู่ไหมแล้วกูเข้ามาเปิดประตูในห้องอะ
คนนั้นเป็นอ่ะต้องบอก
เยี่ยตู่ไอ้เยี่ย
กำลังโชว์ตัวได้กล่าวนะ
ใช่ไหม มึงเจอศพตอนไหนอ่ะ
กูเจอที่มันมีประตูให้เปิดอะแล้วกูเข้าไปอะ
ไม่รู้อ่ะ
มัน
ประตูไม่รู้ที่อยู่ในตัด
ไม่มันมีลาวาด้วยมีที่อุณหภูมิอะ
ห้องไหนเนี่ย
skip skip
ไม่รู้กูไม่รู้ map กูเพิ่งเคยเล่น map นี้ครั้งแรก
กูรู้เลยใครเป็นในนี้รู้เลย
ไป
โหวตโหวตไปก่อน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาดูไอ้
ใครขับคนแรกคนนั้นเป็นอ่ะบอกเลยแค่นั้นแหละ
แต่ว่า
skip ก่อน skip ไอเฮียตู
ไอ้เหี้ยกู
แต่ว่าตอนนั้นกูตามไอ้ไปนะเว้ย
แล้วแล้ว
ช้าจังวะ
เนี่ย
ตอนนั้นกูตามไอ้คนที่ชื่อว่าก๊อตไปอะ
กูว่าไอ้ก๊อตว่ะไอ้เหี้ย
ตามหลังไปกูทำ quest แล้วกูก็เข้าเปิดประตู
กูกงไก่ของตัวนี้อ่ะเออไอ้เหี้ยสองคนนี้เออกูไก่อ่ะ
เออกูสงสัยสองตัวเนี่ย นั่งใกล้กันเกินไปแล้ว
กูก็จะเป็น กูเป็นผีกูกำลังยืนจ้องกูจะเอาใคร
เฟสเฟสเฟส
อันนี้มึงตายเหรอ
ไอ้บุ๊กกูกับไอ้ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ทหารรบอยู่หลังมึงอ่ะ
เอา เนี่ยกูอยู่ห้องเนี้ยเมื่อกี้
ไอ้เนี่ยไอ้ก๊อตตามกูเนี่ยอะไรวะไอ้เหี้ยชอบตาม
กูอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยที่มัน
อือเอา
อุณหภูมิ
กดเหรอ
ว้ายไอ้ไอ้
ไอ้ไอ้วอดวอดวอด
ไอ้ไอ้
<laughs> ไอ้เหรอ
ไอ้ไอ้กูว่ามึง
ก็อดไอ้ดีแม่งเลย
ไม่มีหลักฐานไอ้เหี้ยกูเอาคำพูดตัวเองเลยสัตว์
ก๊อตก๊อต
ไอ้ไอ้เชื่อกู
ก๊อตไอ้ดี
ก๊อตก๊อตก๊อต
จบแล้ว
ไอ้ก๊อตอะ
เออ เออ
เรียบร้อยเอาไอ้สกิปคนเดียว
ไปไปอนาคินไว้
ฆ่ากูคนเดียวคิดมึงเฟี้ยวไอ้เด็กเหี้ย
ถ้าเกิดไอ้ไม่เป็นก็บอกตัวเนี้ย
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้มึงไม่มาฆ่ากูทำไมเหรอ
ว่าต้องเป็นไอ้
ไม่ได้ฆ่ากูไม่ได้ฆ่าแม่มึงหักคอกูไอ้เหี้ย
อ่า
อ่านี่ไง
ไอ้แม่
เอาเอาชนะเลยเออ
ก็ฆาตกร
ถ้ามึงโปรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูอีกอะ โอกาสเป็นฆาตกรร้อยเปอร์